อืมเฮ้ย โอ้โห ชัดโดชัดโดชัดโด ชัดโด ผมว่ามันพอๆ iPad Pro เลยอ่ะ
คันเนี้ยผมซื้อเพราะว่ากะว่าจะเก็บไว้ใช้ใช้นานตัว Y นั้นมันแป๊บเดียวใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะขาย อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อที่ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ครับ
โอเคยังไงก็เริ่มเปิดรายการกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผม Bring Bring Drive ครับ
ผม Will ExitStrategy ครับ
ครับผม อ่า ช่อง Channel ก็ตามนี้เลยนะครับผม
ครับ
อ่าละไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เรามาลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ อย่างแรกเลยที่เราจะมาคุยกันเรื่องพวงมาลัยเลยครับ พวงมาลัยคันนี้เนี่ยต่างกับรถธรรมดายังไงบ้างครับพี่วิว
ก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าถ้าดูจริงๆเนี่ยลองดูเนี่ยมันก็มันเป็นเหมือนเอ่อตัวบังคับเครื่องบินอะ
อ่า
ใช่ป่ะเป็นเป็น yoke yoke steering อะนะมันจะไม่ใช่กลมๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาจับเวลาเนี่ยมันก็จะต่างกับพวงมาลัยกลมๆเพราะบางทีเวลาเราเลี้ยวเนี่ยบางทีเราจะจับแต่ตรงข้างบนมันอะ
ครับ อ่า
เออตอนนี้มันก็ไม่มีอะจับได้แต่ข้างๆเออมันก็มันก็ต่างกันพอสมควรครับแต่ว่าตรงเนี้ยไอตัว yoke steering เนี่ยผมว่าโอเคแป๊บเดียวมันก็ชินครับแต่ว่าไอตัวอย่างที่บอกอะปุ่มอะเออบางทีมันแบบพักหนึ่ง
อืม อืม
เออบีบแตรเหมือนกันบีบแตรนี้สำคัญมากเลยเพราะปกติคนเรานะแบบเราชินว่าบีบแตรก็ต้องกดปุ่มตรงกลางอันนี้กดไปมันไม่มีอะไรอะฮะคือคือต้องมากดไอ้ปุ่มสัมผัสข้างๆซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อที่ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยนะครับผม ความรู้สึกเวลาเลี้ยวเป็นยังไงบ้างครับพี่ เริ่มชินไหมครับ
เริ่มชินครับจริงๆแล้วมันเอ่อมันง่ายขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันมีเป็นแบบมันเป็นตุ่มขึ้นมานะมันแบบคล้องนิ้วได้เวลาเลี้ยวอะไรเงี้ย
เพราะว่าหลายคนในอินเทอร์เน็ตยังมองว่าการที่ขับรถพวงมาลัยแบบนี้เนี่ยเวลาเลี้ยวนี่คือแบบมันจะยุ่งยากกับชีวิตมาก ในความคิดพี่ พี่ใช้เวลาปรับตัวกี่วันครับ
ก็วันสองวันแหละครับเออจริงๆตัวพวงมาลัยอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเรื่องการปรับตัวนะมันปกติมีบางบางทีเท่านั้นเองที่แบบเผลอว่าจะไปจับตรงเนี้ยแล้วมันไม่มีใช่ไหมแต่แป๊บเดียวก็ชินครับแต่ไอ้ไอ้ไฟเลี้ยวเนี่ยมันเป็นปัญหามากกว่านะ
อืม อ๋อ
ไฟเลี้ยวเพราะว่าแบบเราจะชินกับใช่ป่ะมันเป็นก้านใช่ไหมซ้ายขวาอะไรเงี้ยขึ้นลงอ่ะเออแล้วพออย่างนี้แบบบางทีเราต้องมาดูอะว่าที่ขวามันอันบนหรืออันล่างอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
แล้วบางทีเราแบบไปคลำดูไม่ได้ไงเพราะแตะปุ๊บมันก็แบบมันเปิดเลยอ่ะใช่ป่ะพอแตะโดนอ่ะ
อ๋อ
เออมันก็เลยแบบใช้ feel ไม่ได้
การเข้าโหมด Autopilot อย่างเมื่อกี้ที่พี่พูดบนไฮเวย์ละ เดี๋ยวนะฮะ เราไปดูกันตรงไฮเวย์เลยเลยนะครับ
มันจะเอ่อเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนเลนเนี่ยครับว่ามันจะ
บ่อยแค่ไหน
ใช่ว่ามันจะง่ายหรือยากแค่ไหนหมายถึงว่าถ้าแบบเห็นมันโล่งนิดนึงจะให้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนบ่อยๆก็จะ Mad Max ใช่ไหมถ้าถ้าแบบว่ามาแล้วก็เออใจเย็นหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
อ่าแล้วก็ Lane change notification นี่ก็คือว่าถ้ามันคิดว่าจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็จะบอกเราเราควรจะให้เราต้อง confirm ไหม อ่า
อ๋อ
อ่าถ้าไม่ต้อง confirm มันก็จะเปลี่ยนเลย แล้วถ้าเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะบอกว่าจะให้เตือนไหมว่าอยากจะให้สั่นหรือว่าจะให้มีเสียงตึ้งๆอ่ะว่าจะเปลี่ยนเลนแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เลือก both เอาไว้ก็ได้ว่ามันพวงมาลัยก็จะสั่นมี vibration อยู่
อ๋อ โคตรเท่เลยฮะ ตอนนี้เราเปิดเป็น Autopilot แล้วนะครับผม ทุกอย่างมัน smooth มากเลยฮะ Autopilot
อันนี้เขาเปลี่ยนเลนเองนะครับ
เฮ้ย จริงเหรอพี่
เออใช่เขาตั้งเอาไว้เราเรามี เอ เอฟ เอส ดี อะคันเนี้ย
อ้าวแต่ยังใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าไม่ใช่ beta นะอ่ามันแค่บนมันมันใช้ได้บนไฮเวย์อย่างเดียวครับ ถ้าออกไป City Street อาจจะไม่ได้ นี่คือเป็นไม่ใช่ตัว beta ถ้าตัว beta มันจะขับในเมืองได้ใช่ป่ะแต่อันนี้เออ
อ๋อแต่นี่คือ Autopilot
Autopilot เอฟ เอส ดี แหละ แต่ว่าไม่ใช่ เอฟ เอส ดี Beta
อ๋อ อื้อหือเฮ้ย โอ้โห ชัดโดชัดโดชัดโด ชัดโด โอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ไม่ มันหาไม่ได้อ่ะ มันไม่มีในโมเดลสามแล้วไม่มีใน Model S คันเก่าอ่ะ เฮ้ยพี่ ผมไม่เคยเจอ feeling นี้
เออ
จริงๆ อันนี้คือหนักกว่าโมเดลสาม
เหมือนนั่ง
Performance มากเลย แบบเฮ้ยแบบ
ใช่ แล้วแล้วมันจริงๆ รู้สึกว่าเหมือนมันไปได้อีกอ่ะ คิดดูถ้าเป็น Plaid นะ
โอ้ <laughs> นี่ยังไม่ได้ออกตัวแบบ drag strip ด้วยนะเออยังออกตัวแบบธรรมดา
ใช่อันนี้ นี่ไม่ได้เตรียมตัวอะไร
ชีอันนั้นเขาเรียก cheetah stance ใช่ไหมครับอันตัวนั้น
ใช่ครับ อันนี้คือแบบจริง ๆ มันมันเหมือนเอ่อการใช้งานจริงเลยนะ เพราะว่าถ้าเราแบบขับอย่างเงี้ยเราคงไม่ต้องมาไม่ไม่ได้มากดแบบ drag strip mode อะไรอย่างเงี้ยหรอกใช่ป่ะ
ยกเว้นจะแข่งกันอะไรเงี้ยพี่ใช่
ยกเว้นจะแข่งใช่ใช่
โอเคครับ พวงมาลัยนี่คือปรับขึ้นยังไงครับ
เออต้องเข้าไปในนั้นเลยฮะ ใช่ อันนี้
อืม
ด้านซ้ายครับ
อ๋อด้านซ้าย
อ่า ใช่
เอ้ย เสียง มีเสียงเว้ย ไอ้เชด เฮ้ย เชด ที่เมื่อกี้พี่วิวบอกคือว่า กดแตรไม่ได้นะฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะ เวลาจะกดแตรต้องกดปุ่มนี้ครับ ตอนนี้เคลียร์ทางแล้วฮะ เราจะไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวผมขอไอ้ทำ three point turn ก็คือการแบบขับไปอีกทางหนึ่ง
อ่า ได้เลย ครับ
Tap to activate drive นะครับ คือเราเหยียบเบรกปุ๊บไปเลยเหรอครับ
เบรกเบรกปุ๊บแล้วมันจะเข้าเกียร์อัตโนมัติให้ฮะ มันจะบอกว่าเนี่ยเราจะมันเข้าเกียร์หน้าให้ละ ให้เกียร์ D
ก็คือลูกศรจะไปทางข้างหน้า
อ่า แล้วเราก็เหยียบคันเร่งได้เลย
นี่เป็นการขับรถ Tesla Model S Refresh ครั้งแรกของ Blink Drive นะครับผม Press to drive อ๋ออ๋อ ต้อง Press to drive เหรอครับ
อ่าฮะ
แล้วถ้าผมปล่อยคันเร่งมันจะไหลไหม
ไม่ไหลครับ มันจะค่อยๆเบรก
เฮ้ย หรูว่ะ เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวผมแล้วจะเลี้ยวขวาอ๋อต้องกดไฟเลี้ยวขวา
ใช่
เฮ้ยไม่ยากอ่ะเฮ้ยไม่ยากไม่ยากพวงมาลัยไม่ยากหักหักไม่ยากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองถอยถอยจอดดูนะ
อืม
ขอถอยจอดหน่อยฮะถอยอ๋อ
ลากลงเลยครับ
ลากลงเลยนะครับผม
ใช่
ถอยแล้วก็พอเราตอนนี้ผมปล่อยเบรกนะรถก็จะไม่ไหลไปข้างหน้าไหลไปข้างหลังนะครับแต่ผมต้องแตะคันเร่งเฮ้ยไม่ยากเนี่ยคุณก็ใช้แค่สันมือเท่านั้นเอง
อือฮึ ใช่
แต่ไม่ตรงเท่านั้นเอง
ไม่ตรงใช่ไหม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจอดให้ได้เลยนะครับผมอ่าผมรู้สึกว่าผมไม่ตรงแล้วเฮ้ยความรู้สึก
ใช่จับเหมือนผมจับเลยจับตรงเนี้ยมันจะง่ายอ่าฮะ
ใช่ คือเทคนิคคือจับตรงนี้นะครับผมนี่นะเดี๋ยวเราถอยไปอีกรอบถอยไปอีกรอบวิธีการจอดนะครับผมนี่เราเรียนรู้มาแล้วนะฮะง่ายๆเลยก็สไลด์ลงนะครับก็จะเป็นการ reverse gear นะครับจากนั้นก็แตะคันเร่งผมว่าผมขับไปเรื่อยๆผมอาจจะชินกับมันนะแต่เหมือนกับเกียร์ปุ่มกดนะครับเออว่าช่วงแรกเราใช้มันก็ไม่ชินนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจอดตรงหรือเปล่านะเดี๋ยวโอเคไปดูผลงานของผมกันฮะนี่คือผลงานการจอดรถของผมนะฮะผม Blink Drive นะครับจอด Tesla Model S Refresh นะครับ
จอดได้ดีมากเลยครับ
จอดได้ดีนะขอบคุณครับโอ้โหเจ้าของรถชมเลยนะฮะ
เห็นปะไม่เห็น
โอเค มาครับผม
โอเคเอากด Summon นะครับ
แซลมอน
Smart Summon
อันนี้คือพี่จะกดถอยหลังก่อนนะครับให้รถมันถอยก่อนตั้งหลักดีนะแบบเวลาเหงาๆไม่มีเพื่อนเล่นก็เดินออกมาเล่นกับรถตัวเอง
<laughs> ใช่แต่จริงๆถ้าถ้าให้ใช้ก็ถ้าคนเยอะๆก็คงไม่กล้าใช้หรอก
ใช่ใช่
แล้วก็เอ่อแต่ว่าถ้าฝนตกอ่ะสมมติเราอยู่ในห้างแล้วเห็นรถแล้วฝนตกไม่อยากจะเดินเนี่ยก็
อันตราย มันคุ้ม
เออก็อาจจะคุ้ม
กับ Model S ตัว Refresh มีอะไรแตกต่างกันไหมครับที่กับโหมด Autopilot
ครับเอ่อ ก่อนอื่นเลยก็คือบอกไว้ก่อนว่าตัว Model Y อ่ะผมไม่ได้ซื้อตัว เอฟ เอส ดี หรือ Full Self Driving Package นะฮะ ถ้าซื้อขาดเลยอ่ะมันราคา หนึ่งหมื่น เหรียญ คือคุณเป็นเจ้าของไปเลยแต่พอขายรถไปมันก็หายไปใช่ไหมฮะหมื่นหนึ่งแต่ตอนนี้เขามี subscription ด้วยเพิ่งออกเพิ่งออกมา
อืมราคาตามนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับ
อ่า
เอ่อก็อยากบอกไว้ก่อนว่าตัว Model Y ผมไม่ได้ซื้อตัวนั้น แต่ว่าคันเนี้ยผมซื้อเพราะว่ากะว่าจะเก็บไว้ใช้ใช้นานตัว Y นั้นมันแป๊บเดียวใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะขายเอ่อเพราะฉะนั้นฟังก์ชันต่างๆเนี่ยของตัว Model S เนี่ยของคันนี้นะฮะมันก็จะมากกว่า Model Y มันจะมี Navigate on Autopilot ซึ่งมันจะเข้าเลน exit ให้เอง เปลี่ยนเลนให้เองอะไรเงี้ยครับ พวกฟังก์ชันพวกนั้นเป็นฟังก์ชันเสริมมา ซึ่งมากับตัว package ที่ เอฟ เอส ดี
ถ้าเป็น Autopilot ก็จะแค่ประคองอยู่ในเลน
ใช่ปะเออใช่
แต่ไม่สามารถวิ่งตาม map ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ มันไม่วิ่งตาม map ไม่เปลี่ยนเลนให้อะฮะ แต่ว่ามันจะประคองอยู่ในเลนถือว่าดีมากเลยด้วย คือแบบอยู่ตรงกลางเลนเลย แล้วก็เว้นระยะห่างรถคันหน้าอะไรเงี้ยครับ
อ่า range การใช้งานจริงดีกว่าครับ
ครับ
เขาบอกชาร์จครั้งหนึ่งได้กี่กิโลครับพี่
เออตัวนี้อ่ะเออเป็นตัว long range นะฮะ
อ่าครับ
ถ้าตัวเออเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวล้อ สิบเก้า นิ้วอ่ะ มันได้ประมาณ สี่ร้อยห้า ไมล์ครับ ต่อการชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตัวนี้มันเป็นตัวล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มันก็เลยลดลงมา <laughs> ซึ่งแพงกว่าด้วยนะ สี่พันห้าร้อย เหรียญนะหรือ สี่พัน หรือ สี่พันห้าร้อย เหรียญเนี่ยแหละเพิ่มมา อ่าล้อมันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นมันเหมือน aerodynamic มันจะ ลดลงไปหน่อยนะฮะ
แย่ลงอ่า
ก็เลย efficiency ก็เลยโดนตัดไป เหลือว่าเอ่อตอนนี้เขาบอกว่า Tesla บอกว่าได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไมล์ครับสอง
สามร้อยเจ็ดสิบห้าไมล์ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ศูนย์ อืมร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อการชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งศูนย์
ครับ
ซึ่งการชาร์จจริงๆก็คงไม่ใช่ไหมครับเพราะปกติเราก็ชาร์จ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะนะเอ่อปกติถ้าไม่ได้ไป
อืม
long trip อะไรเงี้ยเขาก็ recommend ว่าให้ชาร์จแค่นั้นเราก็คงไม่ใช้ไปถึงศูนย์อ่ะเพราะก็คงกลั่
ใช
วสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ชาร์จละ
แล้วคราวนี้พี่รู้สึกว่าเวลาพี่ขับไปหนึ่งร้อยไมล์ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ่อพี่บิวเขาเพิ่งได้รถมาไม่ขับมายังไม่ถึงสองร้อยไมล์เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยม
<laughs> คือใหม่มากเลยเรานั่งกันที่รถสดใหม่มาก รถป้ายแดงมือหนึ่ง โอเค คราวนี้พี่พี่บิวขับไปหนึ่งร้อยไมล์พี่รู้สึกไหมว่า range มันหายไปตามจริงหรือยังไงความรู้สึกเป็นยังไงฮะ
เออถ้าเท่าที่เท่าที่เห็นมานะฮะเออมันมันหายไปเยอะกว่าจริงอะครับ เออก็คือไอตัวที่เขาบอกว่า
อืม
สี่ร้อย ไมล์เนี่ยมันเหมือนแบบต้องขับ ตามใช่ไหมมันมันมันมีทิศทางลม
โอ้โห
มันมีใช่ป่ะมีขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยครับว่ามันใช้ไฟมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่แต่ถ้าถ้าพูดจริงๆแล้ว
อ่า
ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เขาบอกว่าประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าใช้จริงๆน่าจะได้ประมาณ สามร้อยหรือ สองร้อยเก้าสิบ กว่านะฮะ
สามร้อย
แต่คิดเอาไม่นะไม่ไม่ไม่ได้ calculate หรืออะไรนะครับแต่ว่าคิดเอาว่าน่าจะประมาณนั้น
อ่า ก็ หายหายไปประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออสิบ
อ่าคราวนี้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
คำถามคือว่าแบตตัวนี้มีกี่กิโลวัตต์อาวนะครับ
ตัวนี้เขายังไม่ได้ confirm อะครับแต่แต่คิดว่าน่าจะร้อย
ร้อย มีแต่เป็นแบตที่
อืม
confirm มาก็คือเป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับผมเพราะว่ามีคนทำรถไฟไหม้นะฮะ
ใช่ยังไม่ใช่
ก็เลยรู้ <laughs> มันขับ
อ๋อเอาละข่าวออก
ใช่ เดี๋ยวเอาข่าวแปะไว้ตรงนี้นะครับผม คือเขาจะมีรูปรถก่อนอตอนไหม้นะฮะ แล้วก็รูปแบตที่กระเด็นออกมาจากรถนะครับผมหนึ่งแปดหกห้าศูนย์
นะฮะไม่ใช่คันนี้นะครับ
โอเค ไม่ใช่คันนี้นะ ไม่ใช่คันนี้ครับผม
<laughs> ได้ครับ
Theater Mode พี่พี่พี่ใช้อะไรบ้างยังไงฮะ
คือเรา เอ่อ Theater Mode จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะพูดพูดตรงๆก็คือเออมันมันใช้
Netflix อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Netflix ได้ก็คือ กดกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเออใช่มี
Theater
Theater ก็ Netflix YouTube
โอ้โห ทวิ
Hulu แล้วก็ Twitch เออมันก็มันก็ใช้ได้ตามนั้นฮะแต่จริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกแบบบางทีเราไป Supercharger อย่างเงี้ย
อืม
ผมว่า
มันเร็วมาก
ไม่ไม่เคยนั่งชาร์จแบบเกินยี่สิบนาทีเลยเออบางทีเราก็แบบดูมือถือแป๊บเดียวอะไรเงี้ยหรือไม่แบบไปเข้าห้องน้ำก็หมดละฮะเวลาก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้พูดตามตรง
อ๋อ
ก็อันนี้ผม login ของผมไปแล้วล่ะ นั่นแหละก็ก็คือ Spotify ว่าเรา
อ๋อมัน
มัน playlist ของเราอ่ะของเรามี playlist playlist อยู่แล้ว ผมเป็น Premium Spotify Premium
อ๋อ คือเรา login โดยที่ไม่ต้องผ่านมือถือละ
ใช่ อันนี้ไม่ได้ผ่านมือถือแล้ว
ใช่
อันนี้ตามนี้เลย คือผมไม่มี
หรือว่า YouTube YouTube ไม่ต้อง login เนี่ย
ผมไม่มี Netflix เอา YouTube แล้ว อันนี้ Model Y จะโหลดช้ามาก
เหรอ
ไอ้ไอ้อันเนี้ยจะจะ Netflix กับ YouTube จะช้าจริง ๆ อันนี้รู้สึกว่ามันเร็วเร็วลื่นขึ้นหน่อยนะ
อืม ลื่นเลยนะเดี๋ยวผมขอขออนุญาตเลื่อนก่อนนะ
อืม อืม
เปิดอะไรที่มัน
อ่า Blink
อ๋อต้องเปิด Blink Drive เออ
ดีไห ม
เปิดอะไรที่ไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ เปิด Blink Drive นะฮะ
เออ
Switch Application ครับพี่
โอเคแต่สมมติลองเปิดอย่าง Spotify เงี้ย มันก็จะมาครึ่งหนึ่งด้านนี้ใช่ไหมฮะแล้ว map ก็จะอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
อาจจะให้คนนั่งก็สไวป์ไปอย่างเงี้ยเข้าไปด้านขวา
อ่า แชร์
มันได้แค่ซ้ายกับขวานะ ตรงกลางไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
เออ แล้วก็อย่างถ้าตัวเต็มนี้รู้สึกจะได้เหมือนกันนะ อ่า นี่
search อ่ะลองเลื่อนเลื่อนดูนะครับ คือมันจะลื่นกว่า Model Y
แต่มันไม่ลื่นเหมือน iPhone เนาะ
ลื่นนะ ผมว่ามันลื่นนะ
ลื่นไหม ลื่นไหม
ผมว่าลื่นเลยนะ
อืม
ผมว่ามันพอๆ iPad Pro เลยอะ
อันดับแรกเลยก็คือมันปรับแอร์ใช่ไหมครับ ก็เหมือนข้างหน้าแหละ ก็คือจะซ้ายขวาขึ้นลงเนี่ย อันนี้ก็สูตรเดิมนะฮะ ก็คือจะมีแอร์จากข้างล่าง แอร์จากข้างบน แล้วมันก็จะปรับทิศทางแล้วมาตีกันให้มันไปไปทางไหน
โอ้เทคโนโลยีต่างดาว
ตามที่เราสั่งอะนะ <laughs>
อาจจะเล็กไปหน่อยนะฮะ
อันนี้
ดูแล้ว
ใช่ มันจะ ผมว่ามันเล็กไปหน่อยนะ เพราะว่า
ไซส์เท่าอะไรดีพี่ แท็บเล็ต อ๋อนี่แปดนิ้ว
น่าจะแท็บเล็ต
อันนี้แปดนิ้ว
เออ แท็บเล็ตแบบซัมซุงหรืออะไรแต่ก่อนนี้เล็กๆอะแต่จริงๆขอบมันหนาอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ถ้าตัวจอจริงๆมันเริ่มจากตรงนี้แหละ
อืม
ก็ลื่นเหมือน เพราะมันใช้ ซี พี ยู เดียวกันใช่ไหมมันน่าจะแชร์กัน
ใช่ใช่เป็น จี พี ยู ตัวเดียวกัน ใช่ตัว จี พี ยู
ก็มี
มาคุยกันเรื่องหลังคาดีกว่าครับ ตัวนี้หลังคาที่พี่เคยบอกผมว่า รุ่นก่อนหน้าที่จะเป็น Refresh ก็เป็นหลังคาชิ้นเดียวไปแล้ว ปีไหนนะครับพี่
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเอ่อต้องต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าจำได้ว่าช่วงปี
อ่า
สองพันสิบหก สองพันสิบห้า นั่นแหละ ผมเคยว่าจะซื้อ Model S ตอนนั้นยังเป็นหลังคาที่แบบว่าเป็น sunroof ได้อยู่เปิดได้อยู่ แต่พอรู้สึกว่าประมาณสักปี
อ๋อ
สิบแปด สิบเก้ามั้งฮะ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อันนี้เดาเลยนะฮะ ต้อง
ช่วงนั้นช่วงนั้นเดี๋ยวผมเปิดใส่ตัวเลขไปตรงนี้นะครับผมว่าเขาเปลี่ยนหลังคาเมื่อไหร่
ต้องต้องดู ว่าประมาณนั้น อ่า
ก็คือเริ่มเปลี่ยนเป็นหลังคาชิ้นเดียวแล้วฮะ เหมือน Model Y
ใช่ใช่
นี่คือเป็นหลังคาชิ้นเดียวมาเลย ตัว Entertainment Information ตัวพวกนี้พี่เล่นเล่นอะไรบ้างหรือยังฮะ นั่งจิ้มจิ้มอะไร
ก็มีนั่งเล่นอยู่เหมือนกันฮะ แต่แต่จริง ๆ แล้วอ่ะตัว ยู ไอ มันก็ต่างกับตัว Y เยอะ ตัว สาม กับ Y กับรุ่นเก่าๆนะ แต่เห็นอีลอนบอกว่าเขาจะเอาไอ้ ยู ไอ เนี่ยเข้าไปทุกรุ่นเหมือนกัน ในอนาคตซอฟต์แวร์อัปเดตนะ
อืม
เห็นเขาบอกนะ
คงต้องเป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์มั้งฮะ ฮาร์ดแวร์ สามจุดศูนย์อาจจะ
อาจจะ
lag ไปหน่อย ตัวนี้มันได้ สิบ teraflop จี พี ยู นะจี
เออ
พี ยู มัน สิบ teraflop เท่ากับ พี เอส ไฟว์ แต่ถ้าเกิด คิดว่าจะเอาตัวนี้ไปใส่กับสามเนี่ยสามมันหกร้อยกิกะฟลอปมันต่างกันประมาณ สิบเท่าตัว เยอะอ่ะยี่สิบเท่าตัวเลยผมอยากให้พี่อธิบายเรื่อง headlight เมื่อกี้หน่อยครับ คือพี่เคยบอกว่าตอนที่พี่ขับ บี เอ็ม ตัวเก่าซีรีส์ห้า
อือฮึ
มันจะเป็น headlight แบบหมุนไปหมุนมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่มันจะคือตัวนั้นมันเป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนฮาโลเจนป่ะหรืออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ละ
หลอดหลอด headlight ก็ชื่อตามนี้นะฮะ
เออหลอด
เดี๋ยวเอาขึ้นชื่อขึ้นมา
เออ <laughs> ใช่ใช่เพราะอะไรเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันก็จะหมุนตามนะครับจะฉายไปทางนั้นนะนะอันนั้นเป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วเหมือนกันนะฮะ
อ่า ครับ
อ่าส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็น แอล อี ดี เอ่อ Matrix แอล อี ดี นะครับที่เขาเรียกกันก็คือมันจะมี
อ่า
แอล อี ดี ทั้งหมดจริงๆข้างละสามสี่ตัวสามหรือสี่ตัวนะฮะซึ่งมันจะหันไปมันจะส่องไปคนละทิศทาง
แองเกิลอยู่แล้ว
แล้วพอเวลาเราเลี้ยวสมมติว่าเลี้ยวขวาหันพวงมาลัยขวาปุ๊บไอตัวด้านขวาที่มันส่องไปด้านขวาเนี่ยมันก็จะติดขึ้นมาแล้วพอหันกลับมันก็จะปิดไปอะครับเพื่อไม่ให้ไปแบบแยงตาคนอื่นเวลาเราไม่ได้เลี้ยวอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันนี้จริงๆ เทคโนโลยีของ ไอ้ไฟหน้าเนี่ยของของอเมริกาเนี่ยตอนนี้แบบพวก บี เอ็ม อย่างของพ่อผมอะซีรีส์ห้ารุ่นรุ่นปัจจุบันเนี่ยซีรีส์ห้าเอ่อในไทยอะนะฮะเวลาเราขับไปเนี่ยไฟสูงอัตโนมัติแล้วเวลาถ้ามีรถรถผ่านมามันจะมันจะเป็นไฟสูงอยู่นะแต่ว่ามันจะ
อ๋อ แหวกรถคันนั้นให้
แหวกแหวกเป็นรถว่าไม่ให้ไปแยงตาเขา
ว้าว
ซึ่งถือว่าเจ๋งมากเลยแต่ว่าในอเมริกานี้ไม่มีสักคันเลยครับเพราะว่ากฎหมาย ยังไม่รองรับ กฎหมายยังถือว่าแบบคือเขามีว่าต้องต้องได้ไฟแค่กี่ดวงอะไรอย่างเงี้ยเออกฎหมายล้าสมัยล้าสมัยก็เลยยังไม่มี
อ่า
ยี่ห้อไหนเลยที่ว่าทำได้ในอเมริกาก็คือได้แค่แบบว่าเลี้ยวตามอะไรแค่เนี้ยครับ
อืมก็เป็นช่องว่างทำให้ผู้ผลิตไม่จำเป็นต้องไปออกลงทุนกับการที่ต้องไปทำไอ้ไฟพวกนั้นเยอะ
ใช่ เขาก็คงไม่อยากจะพูดชนะเสียเงินเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆทั่วทั่วโลกแล้วนะมีมีอย่างนั้นหมดละ
อืมครับเอามาคุยกันเรื่องราคาดีกว่าครับคันนี้ ราคาเท่าไหร่ครับผม
เบเบสจริงๆอ่ะแปดเอ๊ะประมาณเจ็ดกว่าหรือแปดนะครับ
โอ้ไม่ได้มั้งครับพี่ long range ใช่ไหมฮะ
long range ใช่หมื่นหนึ่งอันนี้รวมแล้ว
อ๋อเก้าสิบ เก้าหมื่นเก้านี่คือพี่รวม เอฟ เอส ดี ไปแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แล้วก็มีล้อ ล้อสี่พันห้าเออหรืออาจจะประมาณแปด คือบวกหมื่นหนึ่ง
อ๋อ
เอฟ เอส ดี ล้อเพิ่ม Arachnid อะนะสี่พันห้ายี่สิบเอ็ดนิ้ว
ครับ
แล้วก็สีรู้สึกจะสองพันหรือสองพันห้าเนี่ยครับ สีแดง
ว้า ชอบสีนี้เหรอครับคัน
<laughs> เออ จริงๆจริงๆก็ไม่ได้ว่าจะชอบสีนี้หรอกเออแต่ผมรถผมก็ไม่ได้จะสีแดงนะแต่แต่ผมเป็นคนชอบแดงดำแล้วพอดีไอ้รุ่นเนี้ยมันออกมาเนี่ยไอ้ตัวทริมอ่ะพวกที่จับประตูอะไรเงี้ยเป็นสีดำ ใช่ป่ะเออแล้วผมเฮ้ยแบบแดงดำอ่ะเราชอบสีแดงดำก็เลยซื้อสีแดงฮะแต่ปกติแล้ว
เออ
ผมชอบสีน้ำเงินนะคือ Y ผมเป็นสีน้ำเงินนะ
เอ้า เออ
เออผมชอบสีน้ำเงิน
อ๋อทำไมไม่เอาสีน้ำเงินครับเพราะสีแดงแพงสุดนี่ครับพี่
แดงก็โอเค เนี่ย <laughs> นั่นดีผมก็ไม่ว่าแต่คือผมชอบแดงดำไงคือถ้าแดงดำอ่ะชอบมากกว่าสีน้ำเงิน
อ๋อ งั้นก็ประมาณหนึ่งแสนหกพันเหรียญได้ไหมฮะ
ได้ครับแต่ใช่เพราะว่าต้องบวก
ได้ครับ
tax อะนะเพราะ
ใช่ครับก็ราคาเป็นราคาไทยประมาณนี้เลยนะครับเอ
ซึ่งซึ่งถ้าเทียบเป็นราคาในแบบในไทยถือว่าถูกนะเพราะว่า
สามล้าน
สามล้านนี้ที่ไทยได้
ซีรีส์สามหรือเปล่าครับ
อาจจะได้ซีรีส์ห้าแต่ว่าไม่ใช่รุ่นท็อป
ก็บารมีภาษีไบเดนนะฮะ <laughs> ต้อง
<laughs>
ตัวนี้เป็น vegan seat นะครับผม
อืม
แล้ว seat มันมีความพิเศษยังไงครับ
ใช่ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยผมว่า basic เลยอ่ะ ผมว่าการจับดูอะไรเงี้ยแบบผมว่ามันก็เป็นคุณภาพเหมือนกันนะแบบปกติถ้าแบบไม่ใช่หนังแท้เราก็คิดว่าเอ้ยแบบไม่ชอบใช่ป่ะเราอยากจะได้หนังแท้รถตั้งแสนหนึ่งถ้าพูดถึงถ้าที่อเมริการถแสนหนึ่งก็ถือว่าแพงอยู่อ่ะใช่ป่ะเพราะมันได้อย่างน้อยแบบซีรีส์แปด
อ๋อ อ่า
บี เอ็ม ซีรีส์แปดหรืออะไรที่แบบแค่แสนหนึ่ง
อ่า
ก็คือเขาบอกว่ามันพอมันบอกว่าไม่ใช่หนังแท้ก็เลยบอกเฮ้ย ทำไมไม่ได้หนังแท้ว่ามันเป็นพลาสติกอะไรป่ะแต่ว่าพอจับจริงๆแล้วอ่ะมันรู้สึกก็ถือว่าโอเคเลยนะรู้สึกรู้สึกว่ามันมีคุณภาพอ่ะ
เขาบอกว่ามันทนกว่าหนังแท้บางบางบางยี่ห้อด้วยนะ
เรื่อง stitch ใช่ไหม ใช่ ใช่เขาบอกทนมากเลยโดยเฉพาะอย่างสีขาวอ่ะแบบแบบบางทีคนทำเปื้อนทำอะไรแบบเขาเช็ดได้เลยไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากเลยครับ
เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากนะฮะ
ทนมาก ใช่ผมถือว่าโอเคเลยฮะผมตอนนี้ไม่ไม่คิดถึงหนังแท้เลยเออถึงอันนี้ถือว่าโอเคครับแล้วส่วนตัวของ
เออ
Model S เนี่ยมันก็จะมีตัวเอ่มที่ให้ความเย็นนะนะพัดลมในหลังกับตรงตรงก้นเนี่ยด้านล่างเนี่ยครับ
อ่าพัดลมนะ ครับ
ก็จะรู้สึกว่าจะเป็นตอนนี้เป็น Tesla รุ่นเดียวเลยนะที่กับ X
X ยังไม่ออกใช่ไหม
เอ่อ X X ยังไม่ออกแต่ตอนนี้เป็นรุ่นเดียวเลยครับที่มีฟีเจอร์ตรงนี้ออกมา แล้วมันก็ auto ด้วยนะมันคือเราไม่ต้องมากดเปิดก็ได้ ถ้าใช้มัน auto ถ้าวันร้อนๆมันก็จะเปิดให้เอง
แล้ว heat ล่ะ heat ก็ยังเป็น heat seat ธรรมดา
ฮี heated seat ธรรมดาครับ แต่ว่าทุกทุกที่นั่งเลยรู้สึกว่าเอ่อห้าที่นั่งใช่ไหม
อ๋อ จะเป็น heated seat ได้หมด
เออห้าที่นั่งก็คือหน้าสองแล้วก็หลังสามครับ
โอ้ว้าว เพราะสมัยก่อนเนี่ย ถ้าจะ heat อย่างเงี้ยต้องเสียตังค์เพิ่มด้วย
ใช่ใช่
แล้วนี่แถมมาให้เลย
แต่อันนี้ Y ก็มีนะ
อ๋อ
Y Y ก็มี
โอเคแล้ว option เต็มจริง ๆ นะฮะ เสียงดีกว่าครับ
ใช่
วันนี้เราขับกันตรงไฮเวย์ เดี๋ยวเราให้ดูคลิปก่อนนะครับ ไปเลยฮะ รู้สึกยังไงบ้างฮะเสียงพี่พี่อ่ะเอาถาม experience ของพี่เลยครับผม
อ่า ได้ครับ ก็คือ background นะตอนแต่ก่อนเนี่ยผมขับ
ครับผม
บี เอ็ม Series ห้า ห้าสามห้า ไอ ปี สองพันสิบสาม เสียงมันก็ถือว่าเก็บเก็บดีในระดับหนึ่งใช่ไหมเพราะมันเป็นรถถือว่าเป็นรถหรูอยู่พอสมควรในในตอนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยเวลาเราขับก็จะเออเงียบอยู่เหมือนกันเสียงถนนเสียงอะไรเงี้ยมันมันก็นุ่มนวลแล้วก็เงียบอ่าพอผมมาซื้อ Model Y ได้เดือนที่แล้ว ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเสียงรู้สึกมันเข้ามากกว่า Model Y นะแต่คือไม่ได้ดังอะไรมากหรอกแต่ว่าเราเราอยากให้มันเงียบกว่านั้นนิดนึงใช่ไหมครับผม
ตัว Model Y ดังกว่า Series ห้า ที่เคยขับคันเก่าอยู่
คิดว่ามันดังกว่านิดนึงครับใช่
ครับ แล้วพอมาขับ Model S แล้วฮะ
Model S รู้สึกว่ามันเงียบไปพอสมควรเลยรู้สึกได้ว่ามันเงียบขึ้น แล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆมันมีเอ่อ noise cancellation ก็คือ
แต่ยังไม่ออกอัปเดต
เป็น active active noise can noise cancellation นะนะฮะเขาบอกว่ามีลำโพงเอ้ยมีไมค์ไมค์อยู่นี้สองตัวตรงนี้สองตัว แล้วก็เนี่ยตามขอบขอบเนี่ยครับรอบรอบคันอ่ะ
โอ้ อ๋อฮะ
แล้วก็ลำโพงก็คือยี่สิบสี่ตัวมั้ง มันจะใช้เหมือนแบบเหมือน Bose นะหูฟังอ่ะพอเข้ามาปุ๊บแล้วมันจะตัดส่งสัญญาณตัดเสียงเสียงที่แบบตรงกันข้ามเนี่ยเหมือนเหมือน
เช็ดโด
Bose อย่างนั้นครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเงียบแล้ว แต่ว่าไอตัวระบบนั้นน่ะเขายังยังไม่ได้เปิดใช้ มันต้องเป็นซอฟต์แวร์อัปเดตในอนาคตนะครับคือตอนนี้เขายังไม่
โอ้โหหูดับพอดีอะ
อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเงียบขึ้นแค่ไหน
อ่าเครื่องเสียงเป็นไงครับพี่
ผมว่าเครื่องเสียง เอ่อ ถือว่าเป็นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดที่ผมเคยฟังในรถมาเลยอ่ะ
เช็ดโด
เออ จริง ๆ แบบว่า คือผมไปฟังแบบพวก คือไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่แบบบางทีไป บี เอ็ม อะไรที่มี บี แอนด์ โอ หรือว่าพวกระบบอะไรอ่ะ ที่มันแบบแพงๆอ่ะ เพิ่มเงินห้าพันเหรียญหมื่นเหรียญอ่ะ ผมว่าอันนี้ยังยังแบบฟังแล้วดีกว่าอีกนะ มันดีกว่าแบบเบสมันเคลียร์
แต่มีคนบอกเหมือนกันว่าตั้งแต่รุ่น Model S รุ่นก่อนแล้วเครื่องเสียง Model S ทำออกมาดีมาก แล้วตัว Model Model สาม Performance เครื่องเสียงก็ทำออกมาดีจริงๆ แต่ถ้าเกิดเป็น Long Range จะไม่ไม่ดีเท่าสาม Performance มันมีอะไรสักอย่างลำโพงที่มันเยอะกว่า
ตัวเออใช่ตอนตอนนั้นฮะแต่ตอนตอนหลังเนี่ย ตัวอย่าง Model Y อ่ะ long range ถ้าไม่ standard range นะถ้า long range กับ
อืม
performance จะเป็นเหมือนกัน ซึ่งซึ่งโอเคอยู่ ซึ่งจะลำโพงสิบสี่ ตัวหรือไงเนี่ยฮะสิบสองหรือ
อืม
สิบสี่ ตัว แต่ว่าถ้าเป็น standard range รู้สึกว่ามีลำโพงมาให้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เปิดใช้งานครับ คือเขา limit เอาไว้ไม่ให้ใช้ตามสูตร Tesla ครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
step มันเป็นอย่างนั้น เราจะพาทุกท่านไปดูภายในรถกันนะครับผม
โอเคตรงนี้ผมก็ชอบจริงชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราจะเปิดไอ้ตรงเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นที่เก็บของใช่ไหมครับ
ครับ
ปกติเราก็ต้องกดปุ่มใช่ไหมกดปุ่มมันจะได้ปลดล็อกอะแต่อันนี้เป็นแม่เหล็กครับ
อ่า ครับ เอ้าเหรอ
อ่าพอเปิดปุ๊บ
เป็นแม่เหล็กเว้ย
<laughs> ใช่ก็คือเปิดมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะฮะเป็นชั้นเก็บของอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ
อ่า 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 ครับ
เราก็ขยับอันนี้เข้าไปได้ มันก็จะมีที่เก็บของอันใหญ่เลยแหละอยู่ข้างล่างลึกมากลึกมากเลยล่ะตรงนี้เป็นที่วางน้ำใช่ไหม
ลึกอีกอันหนึ่ง อันนี้ปิดได้ไหม
เก็บเข้ามาได้อีกครับ <laughs> คือทั้งหมดนี้ใหญ่มาก
เช็ดโด
ตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี ซี สองตัวอยู่ในนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าชาร์จแล็ปท็อปได้แต่อาจจะประมาณ
อ้าว
ห้าสิบ หรือ หกสิบ วัตต์ เอ้ยอะไรนั่นนะมิลลิวัตต์หรืออะไร
อ๋อ ฮะพี่เอาตัวฮาร์ดไดรฟ์ของ Sentry Mode ไปเก็บไว้ตรงไหนครับ
อ่าอันนี้อยู่ในอยู่ในนี้ครับ คือเปิดเปิด
เอ้า Glove Box เหมือนกับ
box
Model Y
ใช่ ก็คือลงมาตรงนี้แล้วตัวตัว drive ผมซื้อมาแล้วก็ว่าอยู่แต่จริงๆ คันนี้มา คันนี้กับ Y อ่ะมากับ ยู เอส บี นะฮะ ร้อยยี่สิบแปด
อ่า ของ Tesla ใช่ไหมครับ
ของ Tesla สวยดีด้วยฮะ
อ่า
แต่ผมอยากเก็บเยอะๆผมเลยซื้อสองเทราไบต์ไว้
โอ้สองเทราไบต์เยอะไป
<laughs> เยอะไปหน่อย
โอเค
เออแล้วตัวเนี้ยมันจะไม่มี Sentry Mode Dash Cam Viewer นะ เพราะมันเหมือนยังไม่สำเร็จ
เอ้า
แต่ว่ามีคนไปเพราะในดูในเมนูเนี่ยไม่มีเลยครับ แต่มีคนไปเจอว่าต้องต้องใช้ voice command ถึงว่าจะเปิดอันนั้นออกมาได้
อ่าลองลองดูหน่อยครับ
เอ้ยผมยังชินกับ Y นะ เพราะ Y อันนี้กด voice command
ครับ
แต่อันนี้มันต้องมาปุ่มนี้ครับ ก็เลยปุ่มไอ้ปุ่มโทรศัพท์เอ้ยปุ่มไมค์เนี่ย
อ๋อ
ก็เลยจะ
ปุ่มไม้นะฮะ
ใช่ open dash cam viewer มันก็จะขึ้นมา
คือไม่มีเมนูนี้เป็นเมนูลับเป็นเมนูลับอ่ะ
ไม่มีเมนูใช่ใช่จริงๆ เหมือนเขายังทำไม่เสร็จอ่ะ เออมันก็เลยแบบว่าอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แล้วก็ดูได้เหมือนเหมือน Y เลยฮะ ไม่มีอะไรแตกต่าง ดูว่า Sentry อะไรเงี้ย
โอเคฮะ
เออ มีอีเวนต์อะไรต่างๆ นานาประมาณเนี้ยครับ
อ่า ไม่ไม่ชนนะ ผมสูงร้อยแปดสิบอ่ะผมสูงร้อยแปดสิบนะ ของพี่พี่วิวนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ร้อย
หก
ร้อยหก
สิบ รู้สึกนั่งสบายเลยนะของพี่
ร้อยหกนิดหน่อยร้อยหก
ของผมเนี่ยร้อยแปดสิบ headroom ประมาณหนึ่งกำปั้นเนาะ
ที่วางขาก็เยอะ
legroom ผม
อันนี้คือตามคนขับเลยนะหมายถึงว่าเราขับก็เลื่อนมาเยอะเหมือนกันอะเราก็ยังเหลือเยอะมาก
อืมคือนั่งแล้วตอนแรกคิดว่าหัวจะติดนะ เพราะว่าดูจากข้างนอกแล้วดูมันทรงเตี้ยๆ แต่ปรากฏว่าด้วยความที่เขามีเป็นหลังคาแก้ว
เตี้ย
พอเป็นเป็นไอหลังคาแก้วเนี่ย ความบางของหลังคาเนี่ยมันจะไม่เหมือนพวกหลังคาที่เป็นรถธรรมดาที่จะมีตัวซับอะไร ก็คือเป็นแก้วไปเลยนะฮะ
ใช่
เนี่ยหัวผม นี่ผมนั่งตัวตรงเลยอะยังเหลือพื้นที่อยู่อีกประมาณสองสามนิ้วนะครับ
อันนี้เขาไม่แนะนำไม่แนะนำให้เก็บของตรงนี้ครับเพราะว่า
<laughs>
เขาไม่มีมาไม่มีตัว pocket ไว้ให้
เฮ้ยหรือว่ามันซ่อนมันซ่อนอะไรไม่รู้
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะ
เออไม่มีครับ
เพื่อ โอ้โห
มี มีที่เก็บของข้างๆนี้ก็ ไม่ใหญ่เท่า Y นะ Y ก็อย่างนี้ใหญ่ใหญ่เออตรงนี้ก็ก็พอเก็บได้นะฮะใส่น้ำ แล้วก็อย่างแว่นอะไรเงี้ยเออก็ก็อยู่ก็โอเค
แว่น ตัวนี้เบาะมัน ไฮเทคมากเลยอะถ้าเทียบแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ Dell Alienware มาจาก
อืม
ดาวอากาศอะไรนะ เป็น Alien Tech มาจาก
อืม
นอกโลกอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
ดูเบาะนะฮะ อื้อหือ เอาลงมาได้ไหมครับ
ก็ ได้ครับแต่ต้องกดมันจะมีปุ่มอยู่เนี้ยนะกดแล้วมันจะไปปรับ
อ๋อโอเค
มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะได้ยินเหมือนคล้ายๆตัว Y อ่ะ
อ่า
ก็จะเป็นที่เก็บของอันนี้ไม่ใช่แม่เหล็กนะฮะอันนี้เป็นรุ่นโบราณอยู่ครับต้องกดปุ่มแล้วก็เปิดขึ้นมาล็อกมีเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้เป็นที่ชาร์จ
อ๋อ Wireless charging
wireless charging อีกสองตัวแล้วนี้แล้วก็ชาร์จได้ก็คืออันนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดนะฮะคือปิดก็ได้แหละแล้วก็เสียบเข้ามา
อ่าอ่า อ๋อปิดปุ๊บมันถึงชาร์จนะฮะ
อ๋อไม่ไม่น่าจะ เปิดก็ชาร์จครับมันอาจจะแป๊บหนึ่งกว่ามันจะชาร์จอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ
เนี่ยก็ชาร์จอยู่
เคครับ ถือว่า โห ไฮโซเลยอ่ะ คือผู้บริหารที่ไทยนะครับ ดูไว้เลยนะฮะ คลิปนี้นะครับ ผู้บริหารคุณจะมีจอตรงนี้นะครับ
จอ
แล้วก็ เอ่อ เบาะตรงนั้นตรงนี้นะฮะ เสียอย่างเดียวคือ โอ้โห พวงมาลัยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คนขับรถอาจจะต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไป
ต้อง train ใหม่
train หน่อยนะฮะ
ใช่แล้วก็มีลำโพงไม่รู้เป็นลำโพงหรือไมค์นะฮะเนี่ยมีตรงนี้มีตรงนี้แล้วก็ข้างหลังอะไรซับอยู่ข้างหลังหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจน่าจะใช่มันยี่สิบกว่าตัวนะ
โอ้ ใช่ใช่ ได้ได้ ได้ได้
ส่วนตรงนี้ก็จะเหมือน Y นะฮะ มีที่แขวนแล้วก็ไฟ อ่า
โอเคครับ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง อ่า
มิสเอ่อ มิสเตอร์ ExitStrategy มีทั้งไทยกับอังกฤษครับขอโปรโมททั้งสองช่องเลย
ครับผมเอ่อผมก็ช่องผมว่า
<laughs> ลิงก์เอาไว้
Stay Tuned Stay with Blink Drive นะครับผม แล้วเราจะนำข่าวสารข้ามโลกจากอเมริกากลับไปหาพวกคุณกันนะครับผม ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
อันนี้คือคือข้อเสียของ Tesla เหมือนกันนะครับก็คือ
การผลิตอ่า
ก็คือสีเขาทำไม่สะเอ่อมันเป็นยังไงนะครับพี่
เนี่ยครับมันเหมือน clear coat หรืออะไรเป็นตุ่มอยู่เนี่ย
มันปักเข้าไปเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย
มันตุ่มออกมาครับ
ตุ่มออกมา
อ่ามันตุ่มมามีอยู่หลายตุ่มเลยแหละมันเหมือนตอนเขาทาสีมีฝุ่นหรืออะไรอย่างงี้มั้งฮะ
น่าจะทาสีกันที่โรงอะไรอะไอโรงอะไรโรงผ้าใบ
เออ
<laughs> ทำไมลูบแล้วมันสากๆครับพี่
มันมีฝุ่นเหรอครับ อันนี้มีฝุ่นเนี่ยเนี่ย
แต่ได้ข่าวมาว่ารถคันนี้ไม่สามารถเข้าเครื่อง car wash ได้เหรอครับ
อันนี้ไม่รู้อะครับไม่กล้าเท่าไหร่เหมือนกัน
ใช่โมเดลสามไม่ได้นะโมเดลสามไม่ได้โมเดลสามไม่ได้
ไม่ถามไม่ได้ เออก็คงไม่ใช่หลายๆผมเคยเห็นที่เขาบอกว่าไม่ให้เข้าด้วย
เพราะชาร์จพอร์ตมันหลุดออกมา
เออ ที่หลายๆหลายๆคาว่าหลายๆที่เขาจะไม่ให้เทสลาเข้า
<laughs> อ๋อ เรารับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ